ธรรมาจารย์ด็อกเตอร์มี มีข้าวหมากมาแจก มีข้าวหมากมาแจก อนุศาสนาจารย์ มณฑลทหารบก ผู้มีเกียรติท่านนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ อาหารกายอาหารใจด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้เรา และท่านทั้งหลายได้มาร่วมโครงการณสถานที่ท่านก็มาพร้อมแล้วกระผมขออนุญาตนำเรียน กำหนดการในการประกอบพิธีเปิด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านประธานในพิธีเปิดโครงการท่านพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักงาน วิทยาเขตร้อยเอ็ดประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยท่าน หลังจากนั้นท่านประธานพิธีนั่งยังสถานที่ประกอบพิธีเปิด ท่าน หัวหน้าณัฐยาสุทธิสนธิหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปชำนาญการ สำนักงานวิทยาเขตร้อยเอ็ดกล่าวถวายรายงานต่อท่านประธานในพิธี ท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการให้โอวาท มอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรนะครับอันนี้คือ ลำดับเหตุการณ์ในการประกอบพิธีเปิด ในครั้งนี้ ทุกฝ่ายพร้อมแล้วเกล้าขอกราบอาราธนา ท่านพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการ สำนักงานวิทยาเขตร้อยเอ็ดประธานในพิธี กราบนิมนต์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เป็นลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาครับทุกท่านยืนขึ้นนะครับ
ทุกท่าน ไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับโอกาส ต่อไปทุกท่านไหว้และก็นั่งนะครับ ทั่วไป ชำนาญการสำนักงานวิทยาเขตร้อยเอ็ดกล่าวถวายรายงานต่อท่านประธาน ในพิธีขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระครูสุวรรณธรรมาจารย์ ดรผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตในวิทยาเขตร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดที่เคารพอย่างสูงเกล้านางณัฐยาสุทธิสนธิหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานวิทยาเขตร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการขอกราบขอบพระคุณที่ท่านเมตตาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ความเป็นมาของโครงการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้แนวถึงการ ดำเนิน งานการดำรงอยู่การปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชน จนถึงระดับสถานศึกษา องค์กรภาครัฐองค์กรภาคเอกชน ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง ซึ่งความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณความมีเหตุมีผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี มีสำนึกในคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทนภาคเพียร มีสติปัญญาและความรอบคอบจึงเกิดโครงการอาหารกายอาหารใจ ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อให้ประชาชนบุคลากร นักศึกษา ก่อให้เกิด ได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนบุคลากรและนักศึกษาใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความรักสามัคคีและบำเพ็ญประโยชน์แก่ตนเองและสังคม เพื่อสามารถออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโครงการในตลาดชุมชน แล้วก็นำมาเลี้ยงบุคคลในครอบครัวได้นะคะสำหรับโครงการนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาทรงงานโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด และวันอังคารที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพระพรหมวชิรโสพล มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ซึ่งมีผู้บริหารบุคลากรนักศึกษาประชาชนทั่วไป รวมทั้งผู้นำชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อย รูปคน ด้านงบประมาณได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานโครงการทหารพันดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบนิมนต์ท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการอาหารกายอาหารใจด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กราบนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูง
ขอเจริญพร ท่านพันเอกพุทธศักดิ์เสนาวุธ พร้อมทั้งกำลังพลทหารทุกนาย ท่านคณาจารย์เจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พร้อมนักศึกษา และประชาชนผู้นำชุมชน ที่มีส่วนร่วม ในโครงการวันนี้ทุกๆท่าน อาตมารู้สึกยินดี ที่ได้ มาเป็นประธานเปิดโครงการในวันนี้ จากการที่ หัวหน้าสำนักงานวิทยาเขตร้อยเอ็ดได้กล่าว รายงานมาในวัตถุประสงค์ทั้งสามประการนั้น ก็ทำให้เห็น ทำให้ทราบ ชัดเจนว่าโครงการนี้ มีเหตุมีผลและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ของคนเราทุกคน ซึ่งเป็นทางสายกลางในการดำรงชีวิตโดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ ในการบริหารจัดการ ท่านทั้งหลายมองไปฝั่งขวามือของท่าน นี่คืออาหารกาย นะที่เกิดขึ้นกับดิน ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เราก็ไปเก็บเอาเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ไปเพาะปลูกในโอกาสต่อไป ซึ่งอาตมาเองก็ทราบซึ้งใน แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นอย่างดี อาตมาอยู่กับชุมชนก็รักษาชุมชน ประชาชนประมาณสี่ร้อย ครอบครัวเรือน อยู่ภายใต้การ ดูแลของอาตมา โดยนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาใช้ วันนี้ก็ได้นำมาขอขอหน่อยอยู่ไหน ขอสิ่งที่นำมาหน่อย กับพระคุณเจ้า วันนี้ก็นำมานะมาแจกให้กับกำลังพลทหาร เตรียมมาไม่เยอะ อันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากดินจากหญ้า โดยไม่ได้ใช้งบประมาณ มากมายในการที่จะทำมัน แต่มีประโยชน์อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแผลสดแผลเปื่อย ไฟไหม้น้ำร้อนลวกสะเก็ดเงินสะเก็ดดาวงูสวัสด์ อัมพฤกษ์อัมพาตกระดูกหักกระดูกแตกกระดูกร้าว น้ำมันขวดนี้นี่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ กระดูกหักเนี่ยใช้เวลาเจ็ดวัน กระดูกแตกกระดูกร้าวเนี่ยใช้เวลาเจ็ดวันหรืออย่างมากถ้ามีกรรมมาก แล้วแต่กรรมเหมือนกันถ้ากรรมมากกรรมน้อยถ้ากรรมมากหน่อยก็ประมาณสามเดือนหาย แต่ถ้ามาให้อาตมารักษาเองเจ็ดวันหรือหนึ่งเดือนหาย แต่ถ้าเอาน้ำมันนี้ไปใช้เองก็ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ถ้ากรรมมากก็รักษามากไปหน่อย เนี่ยอันนี้คือประโยชน์จากเนี่ยจากสิ่งที่ท่านมองเห็นเนี่ย อันนี้เป็นน้ำมันว่าน โดยปลูกเอง อาตมาปลูกเองแล้วก็ทำเอง ทำเอง ทำเองจากว่านสมุนไพร ก็เลยถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเจ็บปวดเมื่อยในร่างกายก็สามารถเอาไปใช้ได้ ซึ่งแต่ก่อนอาตมาเปิดโครงการนวดแผนไทยนะที่มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วน่าเสียดาย ก็อยากจะให้หัวหน้าเสถียร ได้ดำเนินการ เปิดโครงการนวดแผนไทยขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน อันนี้น้ำมันนี่ส่ง ส่งให้ฟรีจนถึงประเทศญี่ปุ่น ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนนวดแผนไทยที่มหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ย เขาสั่งน้ำมันนวดที่อาตมาทำเนี่ยทีละสองร้อยสามร้อยขวด ไปใช้นวด ใครที่เป็นไมเกรนปวดหัวดิบก็น้ำมันนี้ไปใช้ได้ ทาขมับ ทาขมับ โรคไมเกรนก็จะหายไปหัวหน้าอ้อเอาไปใส่แค่เจ้า <laughs> อันนี้ก็ อยากจะให้เราได้มาได้มาศึกษาดูงานและก็ได้นำไปใช้ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์แก่ ระดับต้นก็คือกับตนเองกับครอบครัวกับชุมชน แล้วก็สังคมประเทศชาติสืบไป ซึ่งเป็นแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า แต่นี่ทำมาตั้งแต่เกิดนะ อันนี้อาตมาทำมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่จำความได้เรียนหนังสืออยู่ป หนึ่ง ปสองเนี่ยก็ทำน้ำมันนี่มาแล้ว ซึ่งยายของอาตมาเป็นหมอตำแย ตระกูลของอาตมาเป็นหมอตำแยรักษาคนทั้งสามอำเภอนาเชือกนาดูน ยางศรีสุราษฎร์ ถ้าคนอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปดี ยายของอาตมาโยมแม่ของอาตมาเป็นคนไปทำคลอดให้หมด อาตมาเกิดมาก็ยังได้มีโอกาสได้ไปทำช่วยทำคลอดเหมือนกัน <laughs> โดยเป็นหมอยา <laughs> เป็นหมอยา ทำยาเนี่ย ไปใช้รักษาไปใช้ทำคลอด รักษาแผลเมื่อเวลาคลอดแล้วเขาก็จะเอาเชือกมัดมัดใส่นะมัดสายรกนะนะแล้วก็เอาไม้ไผ่ เอาติวไม้ไผ่ตัด ตัดแล้วก็ใช้น้ำมันนี้ทา แผลก็จะหายภายในวันเดียว นะไม่สมัยก่อนมันไม่มียามันไปหาซื้อร้านขายยาไม่ได้ก็ต้องทำเอาเอง แผลก็จะปิดทันทีเลยแล้วมันยาดีมาก เอาอาจารย์อุทัยเอากลับคืนไป <laughs> ดีน้อย ก็ ด้วยระยะเวลา ด้วยระยะเวลาที่มี เล็กน้อยแล้วอาตมาก็ถูก ยังไม่ทราบเลยว่าจะได้มาพบกับท่านทั้งหลายก็เพิ่งทราบตัวเมื่อเช้านี้เอง ว่าท่านรองอธิการบดีติดภารกิจ ไม่สามารถมาได้ก็เลยให้อาตมามาแทน ก็เลยยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะ ให้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมโครงการกับหน่วยทหารพันดี ซึ่ง เป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็ขอให้เราได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์เอาทักษะเอาความรู้ต่างๆได้ไปประยุกต์ใช้ ในการดำรงชีวิต ก็ขอให้กำลังใจนะให้กำลังใจกับทีมงาน ที่ดำเนินการโครงการนี้มาด้วยดีโดยตลอด ก็ขอชื่นชมและให้กำลังใจ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงมารวมกันเป็นตบะเดชะ อำนวยอวยพรและดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลสมปรารถนาทุกประการขอเปิดโครงการณบัดนี้เจริญพร
ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับลำดับต่อไปขอ